สวัสดีค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้ เลิกงานมานะคะ ยังไม่ได้กินข้าว ข้าวเที่ยงคืออะไร ส้มตำ ไก่ต้ม ไก่เมื่อวานนี้ แล้วก็ นี่เลย หอยแมงภู่ มีหอยแมงภู่ด้วย มีผักด้วย โอ้โห วันนี้ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวเราซื้อเป็นแพ็คอย่างนี้นะ ข้าวเหนียวถั่วดำ มาค่ะ มากินด้วยกัน กินแบบบ้านเราเนาะ นี่เลย ส้มตำ หอยแมงภู่ลวก เผ็ด อร่อยค่ะ นานๆ ได้กินหอยแมงภู่ สุดยอดเลย ไข่ด้วย คือ มันอร่อยจริงๆนะ วันนี้ ส้มตำมันอร่อยจริงๆอ่ะ หอยแมลงภู่ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นมันจะเม็ดสั้นๆ แต่มันก็เป็นข้าวเหนียวนะคะ เผ็ด เผ็ดได้ใจ เผ็ดได้ใจสมกับที่อยากกินจริงๆค่ะ เอาน่องไก่ไหม กระดูกอ่อนนี่หลุดออกมาเลย ต้มซะเปื่อย สุดยอดเลย วันนี้มีแต่ของโปรด อร่อยมาก อย่าเพิ่งน้ำลายไหลนะคะ ซดน้ำซุป สุดยอด มีเพื่อนกินนี่อร่อยนะ วันนี้มีความสุขมากเลย ได้กินแต่ของอยาก นี่แหละชีวิตคนไกลบ้าน นานๆได้กินของแบบนี้ทีนึง กินก็นานๆครั้ง คือส้มตำเนี่ยคือมะละกอที่พี่เขาส่งมาให้ตั้งแต่คลิปก่อนๆนู้นแหละค่ะ ก็ยังเหลืออยู่ กินไม่หมดอ่ะคนเดียว เก็บไว้ได้นาน มันเผ็ดถึงใจมากเลย แบบ ปกติแล้วนิ่มจะไม่กินเผ็ดแบบนี้นะ แต่วันนี้อยากลองกินเผ็ดดู บางคนอื่นเขากินอ่ะ รู้เลยว่า มันเผ็ดทรมานมาก ลิ้นเนี่ย จะลุกเป็นไฟอะ โอเคนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน นี่ไม่ไหวแล้ว ต้องไปหาอะไรแก้เผ็ดมาละ ขอนมก่อนดีกว่านะคะ บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณค่ะ ช่วยกดแชร์ กดติดตามให้นิ่มด้วยนะคะ